สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำวุ้นเส้นผัดไข่ใส่กิมจิครับ ไปทำกันเลย เรามาผัดไข่กันก่อนครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับเนี่ย ใส่ไข่เลยครับ ครับคนคนคนแล้วครับเนี่ย อ่าแค่นี้ผมจะจะพักไข่ไว้ก่อนครับ เบาแก๊สนิดนึง มาครับน้ำมันก่อนครับนี่จะเจียวกระเทียมก่อน อ่าประมาณนี้ครับ กระเทียมครับนี่ กระเทียมปั่นหยาบ คนให้หอมสักหน่อยนึง ครับเดี๋ยวผมทำมาผมก็ใส่หัวหอมเลยครับนี่ จะได้สุก พร้อมๆกัน นี่ครับ เริ่มใส่ๆผมก็ใส่โคชูจังครับลง มากันนี่เลยกระหล่ำซอยครับ ไข่ครับ มะเขือเทศครับ แล้วก็ กิมจิครับ ไปเลย คนก่อนครับ เริ่มปรุงรสครับ ผงนัวครับ น้ำตาลนิดหน่อยครับ ฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วดำครับนิดหน่อยแต่งสีครับ คนครับ วุ้นเส้นครับ ใส่เลย ลองใส่มานี่ก่อนครับ ครับได้ประมาณนี้ครับ ครับขึ้นช่ายครับกับเออหัวหอมครับเอ้ยต้นหอมครับไปเลย อืม นี่ครับ อืม ครับได้แค่นี้ก็ไปจัดจานกินข้าวดีกว่าครับผม วุ้นเส้นผัดไข่ใส่กิมจิมากินข้าวกันครับผม